นี่คือเหตุผลที่ทำให้พวกเขารักประเทศไทยมากๆ โดยคนแรกได้บอกว่า หนึ่ง อาหารไทย ผัดไทยคือของโปรดของผม บอกเลยว่าผมรักมันมาก กินได้ทั้งมื้อเย็น มื้อเช้า มื้อกลางวัน หรือตอนไหนก็ได้ ผัดไทยอยู่ในลิสต์ของผมเสมอ สอง นวดเท้า แค่เดินลงถนน ถ้าอยากนวดเท้าแค่บอกว่า บอสนวดเท้า สองร้อย บาท ไม่มีปัญหาเข้าไปนั่งนวดสบายๆได้เลย สาม ผู้คน คนไทยน่ารักมาก มีมารยาท ให้ความเคารพเป็นมิตร เอาใจใส่ และมีน้ำใจสุดๆ สี่ ผู้หญิงไทย เอาตรงๆเลย ผู้หญิงที่นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมรักประเทศไทย ห้า ค่าครองชีพ เงินที่นี่ใช้ได้คุ้มค่ากว่ามาก เมื่อเทียบกับ ยู เค นี่คือ ห้า อันดับแรกของผม สั้นๆ ง่ายๆแค่นี้แหละ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมรักประเทศไทย ตอนนี้ตีสองนะทุกคน ผมกำลังเดินเล่นอยู่ กำลังจะไปเซเว่น ร้านสะดวกซื้อใกล้ๆ มันมืดสนิทแต่ผมรู้สึกปลอดภัย ผมรู้ว่าผมปลอดภัย ถ้าผมทำแบบนี้ตอนกลางดึกในตัวเมืองบ้านเกิดของผมหรือที่ลอนดอน ไม่มีทาง ถ้าผมเดินแบบนี้ที่ลอนดอนตอนตีสอง ภายในห้านาที ผมต้องโดนตะโกนถามแน่ๆว่า เฮ้ย นั่นใคร หรือมาจากไหน แต่ที่นี่ผมไม่ต้องเจอเรื่องไร้สาระแบบนั้น ผมสามารถทำอะไรก็ได้ บรรยากาศเงียบสงบ ผู้คนให้เกียรติกัน วัฒนธรรมที่นี่ก็น่ารักมาก ตอนนี้ผมอยู่ที่กอลันตา และสิ่งเดียวที่เป็นภัยต่อผมในตอนนี้ก็คือสายไฟข้างบนที่กำลังช็อตอยู่ ฟังดูไม่ปลอดภัยเลย นอกจากนี้ก็อาจจะมีสุนัขจรจัดที่อาจจะไล่กัดผม เพราะที่นี่มีเยอะมาก ก่อนที่คนจะมาคอมเมนต์บอกว่านายช่างไร้เดียงสาจัง ประเทศไทยไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้นหรอก ผมบอกเลยว่ามันปลอดภัย ถ้าคุณมีสติและรู้จักระวังตัวโดยทั่วไป ที่นี่มีกฎหมายที่เข้มงวด และคนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าทำอะไรที่เกินขอบเขตมากนัก เหตุผลที่ผมรักกรุงเทพก็คือที่นี่มีอะไรให้ทำตลอดเวลา ผมเพิ่งออกมาเดินเล่นแบบไม่มีจุดหมาย แล้วก็เจอสวนสาธารณะแห่งหนึ่งโดยบังเอิญ เดินเข้าไปข้างใน ก็เจอวงดนตรีสดกำลังเล่นอยู่ แถมยังได้เห็นพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม ซึ่งมันเกิดขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะฝนตกหรือไม่ก็ตาม ถ้าใครถามผมว่าทำไมถึงรักกรุงเทพ ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเลย แค่เปิดวิดีโอให้ดู แค่โชว์ให้เห็นว่าที่นี่เป็นยังไงก็พอคืนนี้เป็นคืนวันศุกร์ ผมกำลังจะไปที่ไหนสักแห่ง แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็ดันมาเจออะไรแบบนี้เข้าโดยบังเอิญ